อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะพี่นะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะคะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่านี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อเนาะพี่เนาะขอเน้นย้ำนะคะพี่ๆหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ขาถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ก็เรามารับชมหมายเลขที่หนึ่งนะพี่นะหนึ่งเป็นเอ่อรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่รูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมขอบเงินนะพี่นะ เป็นรูปถ่ายขาวดำค่ะพี่ขาเก่าสวยนะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นร่องรอยนี่นะคะพี่มีอักขระลายยันแบบนี้ค่ะ อ่ารูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนเลี่ยมเงินนะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ขาพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลังข้างนะคะพี่นะเหรียญพ่อทองสุขค่ะพี่หลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้นะคะพี่นะเหรียญวัดตโนดหลวงนะคะพี่ขา ด้านหลังมีข้างติดนะคะพี่ขาวัดตโนดหลวงนะพี่นะ ปีพศสองสี่เก้าแปดค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ เก่าสวยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขา ยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่ขา เหรียญทรงม้ารัชกาลที่ห้าเนื้อเงินลงยานะพี่นะองค์เล็กสีเขียวค่ะพี่องค์นี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขา อ่าเก่าสวยเลยค่ะพี่นี่ค่ะพี่สี่ร้อยบาทเป็นเนื้อเงินนะคะพี่ สามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ขา เก่าสวยแบบนี้นะพี่นะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ เลิกจากงานยามเย็นนะพี่นะติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขานั่งรับชมเพลินๆเนาะติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่นะอ่ะนี่เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าทรงม้าเนื้อเงินลงยาสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญพระนเรศวรนะคะพี่ขาเหรียญพระนเรศวรเนื้อเงินนะพี่นะด้านหลังเป็นพระไพลีพินาศปีหนึ่งเก้านะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทเลยค่ะสำหรับเนื้อเงินนะพี่นะ อ่าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะพี่นะเหรียญไพรีพินาศนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นไพรีพินาศนะพี่นะ พระนเรศวรนะคะพี่ขาแบ่งปันดูสี่ร้อยบาทนะพี่นะเป็นเนื้อเงินค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเอ่อเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองผสมค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยจ้ะ นี่นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ขา แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะเก่าสวยแบบนี้สี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หมายเลขที่หกนะพี่นะหกนี่เลยค่ะพี่เป็นชินราชเนื้อผงนะคะพี่ขาสองสี่หกสามนะพี่นะหลวงพ่อหม่นนะคะพี่ขา ชินราชเนื้อผงเก่าสวยนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทค่ะนี่เป็นหมายเลขที่หกนะคะพี่ๆถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดค่ะ ต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขาจัดส่งฟรีนะพี่นะไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มเติมนะคะพี่ขาสี่ร้อยก็คือสี่ร้อยเนาะพี่เนาะนี่ค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดนะพี่นะเป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่ขาเหรียญจักรเพชรนะพี่นะท่านเท้ามหาพรหมเนื้อเงินนะคะพี่ขา อ่าวันนี้เอาเนื้อเงินมาแบ่งปันพี่ๆหลากหลายรายการนะคะพี่นะหนึ่งองค์สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้ะพี่ๆแบ่งปันเลยนะคะพี่ขาสำหรับ อี พี นี้นะพี่นะ เหรียญเอ่อเท้ามหาพรหมนะคะพี่ขาเขียนว่าเท้ามหาพรหมธาดาค่ะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังเขียนว่าจักรเพชรนะพี่ สี่ร้อยบาทนะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะคะพี่นี่ค่ะเหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาหลังนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาวัดพระปรางเหลืองค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้านะพี่จ๋านี่ค่ะเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะคะพี่นะหลวงพ่อหล่ำนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้นะพี่นั่นเหรียญหลวงพ่อหล่ำค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันเลยจ้ะพี่พี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหร่ำค่ะพี่ขาพ่อหร่ำวัดกลางสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบค่ะพี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่ขากิ่งปู่ทิมสภาพนี่เก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่ อ่าเก่าสวยนะคะพี่ขาพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่ด้านหลังค่ะ ใต้ฐานค่ะพี่นี่ค่ะใต้ฐานมีโค้ดด้วยนะคะพี่ขากิ่งปู่ทิมหมายเลขสิบ สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะอ่ะเก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์หนึ่งพันไปเลยจ้านี่ค่ะเก่าๆเลยนะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบสองค่ะพี่เป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ขาพระท่ากระดานค่ะพี่เก่าสวยเลยนะพี่นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ พระท่ากระดานนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ อุ้ยลูก กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่นี่นะคะ เป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะคะ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาถูกอกถูกใจนะพี่น่าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นสภาพใช้นะคะพี่นะ เหรียญพ่อกลั่นนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ นี่เป็นเหรียญพ่อกลั่นนะคะพี่พ่อกลั่นสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะเหรียญพ่อกลั่นสภาพใช้สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่นะอ่ะชมรายละเอียดค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเสมาปู่ทวดนะคะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะยังไงรบกวนพี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่จ๋าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ ขอเน้นย้ำนะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ ยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา อ่ะเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะพี่ แบ่งปันเลยค่ะแบ่งปันอยู่ที่อ่า สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบห้าค่ะพี่สิบห้าเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนรุ่นแรกนะคะพี่ขาเหรียญพุทโธจอมมุนีนะคะพี่นะอ่ะเหรียญเอ่อคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยนะคะพี่นะ เขียนว่าเอ่อพุทธพระพุทโธจอมมุนีนะพี่นะแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญพระพุทโธจอมมุนีคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยเลยนะพี่นะแบ่งปันเลยจ้ะพี่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่เป็นเหรียญกลมนะคะพี่ขา เหรียญกลมนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์หนึ่งพันนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาค่ะเหรียญสภาพใช้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเจ็ดนี่ค่ะเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยสองสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่ขาเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ขาองค์นี้เก่าสวยเลยค่ะ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ขาเก่าแบบนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่พี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาพ่อท่านนุ้ยนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทค่ะสามองค์หนึ่งพันนะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบแปดค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาองค์นี้สภาพใช้ยันห้านะคะพี่ขาเก่าๆเลยจ้ะพี่ นี่นะคะเนื้อหาความเก่าค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญยันห้านะคะพี่ เก่าสวยนะคะ ปู่เอี่ยมนะคะพี่ขา สภาพใช้เลยค่ะพี่ แบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อวัดสุทัศน์ค่ะพี่ เก่าๆเลยนะคะพี่ขาเหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าสวยเลยนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เหรียญหล่อวัดสุทัศน์หมายเลขสิบเก้านะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ขาเป็นพระปรกนะคะพี่ขาปรกเอ่อ ปกเนื้อทองผสมเก่านะคะพี่ขานี่ค่ะด้านหลังเป็นมีร่องรอยลายยันแบบนี้นะพี่นะ ปกเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่ขาเป็นพระปกเนื้อทองผสมนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันค่ะยี่สิบเอ็ดนะพี่นะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยห่วงเชื่อมนะคะพี่นะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ขา ใบหน้าใบตานะคะพี่ขาประมาณนี้เลยพี่ นี่นะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่ขา แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขเอ่อยี่สิบสองค่ะพี่มาแบบนี้มาพร้อมกันเลี่ยมนะพี่นะยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่คำคณิงรุ่นแรกนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ แม่บ้านให้เขาเปิดให้ค่ะพี่แต่เขาไม่ได้เอาออกให้ค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาออกดูค่ะพี่ <laughs> ไม่ออกนะพี่นะ หลวงปู่คำคณิงนะคะพี่ค่ะ ดูดูแบบนี้กันนะพี่เนาะเป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงรุ่นแรกนะคะพี่ขาแกะไม่ออกค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะ หลวงปู่คำคณิงค่ะพี่ นี่นะคะ สิบหกมีนาสองเจ็ดนะคะพี่ขาเขียนไว้แบบนี้นะพี่นะ อ่าพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเขียนว่าเก้าสิบปีเนาะพี่เนาะจังหวัดอุบลนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่คำคณิงสี่ร้อยบาทค่ะพร้อมการเลี่ยมค่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองพันห้าร้อยสามค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา ปีสองห้าศูนย์สามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะจ๊ะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะพี่นะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดติดต่อกันเข้ามาค่ะ เลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะรับชมเอ่อ อี พี แบ่งปันยามเย็นเพลินๆนะคะพี่ขาถูกอกถูกใจนะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองพันห้าร้อยสามนะคะพี่นะสี่ร้อยบาทค่ะพี่สามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ขา อ่ะหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขา ปีสองแปดนะพี่นะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่นะนี่ค่ะ เป็นเหรียญลงยาปีสองแปดค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ วัดท่าซุงอุทัยธานีนะคะพี่นะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่คะอ่ะยี่สิบห้านะคะพี่ยี่สิบห้าค่ะพี่ขาเป็นเอ่อ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะคะพี่นี่เลยค่ะ นี่นะคะ อ่าด้านข้างนะคะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ขานี่ค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์มาเนาะพี่เนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะคะพี่ขา สมเด็จโคสาจารย์นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ อ่าแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มปีสองพันห้าร้อยสี่นะคะพี่มีร่องรอยการจานด้านหลังค่ะพี่ขา หลวงปู่เพิ่มนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาหลวงพ่อเพิ่มนะพี่นะ ปีสองพันห้าร้อยสี่ค่ะพี่ มีรอยจานค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยาค่ะพี่ขารวยยั่งยืนนะพี่นะหลวงพ่อรวยปาเอ่อ หลวงพ่อรวยเขาเรียกอะไรนะวัดตะโกค่ะพี่ขา อ่าเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ขาพ่อรวยลงยาค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ มีตอกเลขหนึ่งห้าห้านะคะพี่นะ อ่ะแบ่งปันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบแปดเป็นตะกรุดนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะพี่มีร่องรอยการจานนะคะพี่ขาตะกรุดเงินนะพี่นะ ตะกรุดเนื้อเงินนะคะพี่ขามีร่องรอยการจานค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์หนึ่งพันกันไปเลยจ้ะตรงกลางมีการถักเชือกไว้นะคะพี่ขา สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์หนึ่งพันค่ะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดต่อสายทักไลน์กันมานะพี่นะตะกรุดหลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะพี่เนื้อเงินนะคะอ่ะ ยี่สิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นราหูนะพี่นะราหูอมจันทร์นะคะพี่ขาแปลกนะพี่นะ เบาๆนะคะพี่ขาน่าจะเอ่อด้านในไม่รู้ว่ามีอะไรนะพี่นะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ขา หลังเรียบนะคะพี่ขาด้านหน้าเป็นราหูนะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันค่ะหมายเลขเอ่อ สามสิบนะพี่นะเหรียญปู่ทิมไม่ตัดปีกนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมไม่ตัดปีกค่ะพี่เหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ อ่าเก่าสวยนะคะพี่ขาปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาไม่ตัดปีกค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่พี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอเน้นย้ำนะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขาอ่าเช่นเคยนะคะพี่ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะอ่ะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะพี่นะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะอ่าสำหรับช่องทางในการติดต่อนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะแม่บ้านนะคะพี่ขาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า